ได้เอาภัตตาหารมาวันนี้ก็มี ตำส้มอะไรมีเขาเรียกว่าอะไร
หมูยอ ข้าวเหนียวหมูยอค่ะ
เหนียวหมูยอด้วยแล้วก็นึ่งปลาด้วยแล้วก็ภัตตาหารด้วยนี่ก็เยอะเลย
แล้วก็ แม่ ค่ะ
พร้อมดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็น้ำปานะด้วย มีรายชื่อดังต่อไปนี้เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ดวงวิญญาณญาติที่ล่วงลับไป ประจำวันอาทิตย์ที่ 29 เดือนกันยายน 2567 ทำบุญถวายสังฆทาน อุทิศส่วนกุศลให้คุณตาณทีศุภโกศล และญาติที่ล่วงลับไป มีญาติธรรมที่มาเป็นพลังบุญทำบุญวันนี้คือคุณยายรุ่ง อรุณ ศุภโกศลคุณโยมอัญชนา ศุภโกศลคุณโยมทิติยา
ทิติยา
ทิติยา
ศุภโกศลพร้อมด้วยลูกหลานตระกูลศุภโกศล ได้มาเป็นพลังบุญวันนี้ ครอบครัวยังถวายเป็นค่าน้ำค่าไฟอีกนะตอนนี้นายซองนี้ก็เป็นพลังบุญค่าน้ำค่าไฟอีก ขอให้คุณโยมได้กล่าวคำถวายภัตตาหารว่านะโมสามจบนะ คุณยายอ่านได้ไหมอ่านได้ก็พยายามไปกับลูกหลานนะ
สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิมะยัง ภันเตภัตตานิภิกขุสังฆัสสะโอโณชยามะสาธุโน ภันเตภิกขุสังโฆอิมานิภัตตานิสัปปะริวารานิอภิคันหาตุอัมหากัง ทีฆารตังหิตายะสุขายะข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าขอถวายภัตตาหารเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลขออนุสงส์จากการถวายครั้งนี้ขอให้ข้าพเจ้ามีความอยู่เย็นเป็นสุขมีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่และการงานพร้อมทั้งทรัพย์สินเงินทอง อันหนึ่งข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ดวงวิญญาณบรรพบุรุษปู่ย่าตายายญาติสนิทมิตรสหายเจ้ากรรมนายเวร แม่พระธรณีพระภูมิเจ้าที่และสรรพสัตว์ทั้งหลายขอมีส่วนร่วมในการถวายครั้งนี้ของข้าพเจ้าขออาราธนา หลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปลงจงปกปักรักษาข้าพเจ้าพร้อมด้วยญาติญาติจงมีความสุขความเจริญตลอดกาลนานเทอญ
สาธุสาธุ ต่อไปอาตมาภาพจะได้ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ดวงวิญญาณคุณตานาทีพันตำรวจตรีนาทีสุภโกศล สาธุสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวายธัมมิโน อุปจิตตวานิโรชันติเตสังอุปสโมสุโข อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวายธัมมิโน อุปจิตตวานิโรชันติเตสังอุปสโมสุโข อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวายธัมมิโน อุปจิตตวานิโรชันติเตสังอุปสโมสุโข